นี่ค่ะเพื่อนๆของที่สั่งมานะคะเพื่อนๆของที่สั่งมาเพื่อ
Now we gotta make sure everything's here.
จะเอามาใช้ในบ้านเช่าค่ะเพื่อนๆค่ะ พวกไอ้ผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอน เพราะว่าอันเก่ามันจะเป็นสีเทาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยนะ มาดูนะคะว่า ของที่เราสั่งมามันครบไหม ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเออชุดผ้าปูที่นอนนะคะ สีเทา เยอะมาก เยอะจริง ๆ แต่เราต้องเอาทิ้งอ่ะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวไง เพราะว่าลูกค้าเพื่อนๆเอ้ยลูกค้าผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวเพียบเลยผ้าเช็ดตัวเยอะมากแล้วมันเป็นสีเทาเพื่อนๆผ้าเช็ดตัว แล้วลูกค้าเขาเวลาเขาใช้เพื่อนๆกะใช้ผ้าเช็ดตัวพี่น้องโอ้ยแล้วมันก็ไปเอาไปเช็ดพวกไอ้น้ำยาซักผ้าขาวอ่ะเพื่อนๆมันก็เป็นด่างเป็นเดิงเนี่ยเลยตัดสินใจซื้อสีขาวนะคะเพื่อนๆ This is a blanket, right?
Comforter. Comforter.
Oh, that's comforter.
Comforter.
อันนี้คือใส่ผ้าห่มด้วยพี่น้อง ใส่ผ้าห่มค่ะ เราต้องตรวจสอบดูว่าของที่เราสั่งมาครบไหม How many you order, Daddy?
Eight.
ผ้าห่มเราต้องสั่ง 8ผืนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเตียงสี่เตียง เพราะว่าเราต้องใช้spare สี่สี่ทุกอาทิตย์ ตอนนี้ได้ห้าแล้ว One, two, three, four, five.
Yes.
The sheets.
Yeah.
วันนี้ค่ะเพื่อนๆขามาทำความสะอาดบ้านนะคะที่เมื่อวานปูนาแวะมานะคะ
You gotta get white rugs too.
วันนี้เราจะเปลี่ยนชุดผ้าปูที่นอนใหม่หมดค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าผ้าปูที่นอนที่เป็นสีเทาเนี่ย ลูกค้ามันมีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าเวลาเขามาพักนี่เขาจะใช้บางทีก็จะใช้พวกไอ้โลชั่นหรือพวกอะไรเนี้ยมันก็จะติดแล้วมันก็จะซักลำบาก เราก็เลยจะเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆเราสั่งซื้อสีขาวมาตามที่ปูนา ลงคลิปตอนแรกนะคะ สั่งซื้อสีขาวหมดเลยผ้าเช็ดตัวสีขาวหมดเลยนะคะ ที่ปูนาลงคลิปไปนะเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนแล้วอันนี้ก็จะเอาไปบริจาคนะคะเพื่อนๆทุกห้องเลยนะคะ เราจะเอาไป บริจาคนะคะผ้าปูที่นอนใหม่ๆอยู่ในเพื่อนๆค่ะยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วเราแต่ว่าปูนาจะซักก่อนที่เราจะเอาไปบริจาคนะเพื่อนจะซักให้มันนี่ค่ะผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวเพื่อนๆค่ะ จะเปลี่ยนหมดนะคะ เพราะว่า นี่เวลาเขาใช้แล้วมันจะเป็น ไอ เนี่ยผ้าเช็ดตัวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะเอาไปใช้บางทีเขาใช้โลชั่นมันก็จะไอเป็นด่างเป็นอะไรพวกบีสพี่น้องค่ะ มันจะเห็นให้สีแบบว่าตกเป็นด่างเป็นอะไรใจเอาสีขาวหมดเลยค่ะ
ได้ตัดสิน
จะได้ทำความสะอาดง่ายนะคะ เนี่ยห้องพวกนี้นะคะเพื่อนๆเปลี่ยนหมดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จจะเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือของที่ เราขนมาเพื่อนๆค่ะ ก็จะเน้นสีขาวหมดเลย ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวซื้อใหม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขนเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ กำลังจะมาเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆค่ะ เปลี่ยนไอ้ผ้าปูที่นอนเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามนะคะ จะมาปูเตียงนะคะ เพื่อนๆค่ะมาปูเตียงกันค่ะ
What?
It's a perfect. Not this time.
There is a top sheet, right?
Huh?
There is a top sheet.
The cover sheet, top sheet, and two pillows.
Mm, okay.
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เตียงแรกค่ะ เป็นไง ฝีมือขั้นเทพบ่พี่น้อง มาเบิ่งข่อยปูเตียงเด้อค่ะเด้อ ฝีมือขั้นเทพบ่จ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ เตียงแรกนะคะ มาเตียงที่สองเตียงที่สามเตียงที่สี่กันจ้าเบิ่งในพี่น้องน่านอนไหมคะน่านอนน่านอนอันนี้คือผ้าปูที่นอนอันเก่านะคะเพื่อนๆเราจะซักแผนกซักค่ะแผนกซักซักเสร็จแล้วเราจะเอาไปบริจาคนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใส่ซิมการ์ด
I have permanent damage to my back because of this.
ส่วนข้างในเนี่ยค่ะก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ เพื่อนๆค่ะผ้าห่มก็จะมีประมาณ 8 ผืนนะคะ เราก็จะนำไปซักค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากซักเสร็จเราก็จะนำไปบริจาคนะคะ อันนี้คือภายในตัวบ้านนะคะเพื่อนๆ
อันนี้คือของใช้เก่านะคะเพื่อนๆผ้าพวกผ้าเช็ดตัวนะคะพวกนี้ You want me this one they already they not use it?
No.
Oh, you can put in there then. Here go more, daddy. อันนี้เราจะเอากลับบ้านกับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไปบริจาคค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณสามีก็เก็บของขึ้นรถ ตอนนี้ปูเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆค่ะแผนกดูดฝุ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ แต่ก่อนนี่เป็นสีเทานะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเตียงสีขาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะนี่คุณสามีดูดฝุ่นห้องแรกนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็ดูนะคะ สีสันสวยงามน่านอนบ่เพื่อนๆค่ะปูเตียงขั้นเทพนะคะ อันนี้คือจะมีหมอนให้6ใบค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็นตะนอนเนาะพี่น้องเนาะเป็นตะนอนเป็นตะนอนพี่น้อง อันนี้เป็นห้องที่สามเพื่อนๆค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะ โอ้ยพี่น้องเป็นตะนอนเป็นตะนอน ส่วนโตส่วนโตเด้อค่ะบางทีล่ะการปูเตียง โอ้ยอันนี้บ่ค่อยเรียบร้อยปานใด ปูเตียงอันนี้บ่ค่อยเรียบร้อยปานใดพี่น้องเดี๋ยวต้อง อันนั้นใหม่ดูสิ ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะอันนี้เห็นไหมพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นตะนอนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเตียงที่สี่ค่ะ ห้องกระทัดรัดนะเพื่อนๆ ห้องแบบว่ากระทัดรัดน่านอนส่วนตัวส่วนตัวนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสี่ห้องนอนนะคะ เป็นว่าปูเตียงเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือเป็นล้างห้องน้ำเป็นอีแจ๋วค่ะเพื่อนๆค่ะ อีแจ๋วล้างห้องน้ำนะคะ ส่วนคุณสาก็มีหน้าที่ดูดฝุ่นค่ะเพื่อนๆนะดูดฝุ่นเข้าไปให้ได้ดูดเข้าไปให้ได้เด้อดูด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  มีการเดินในลูกเลยนะพี่น้อง <laughs> มันมองแบบ <laughs> เดินในลูกพี่น้อง <laughs> น่าเกลียดน่ากลัว
ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปอีแจ๋วก็จะเป็นล้างห้องน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้เวลาล้างห้องน้ำแล้วค่ะ
วันนี้ภารกิจการทำความสะอาดบ้านเช่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองตายายก็กำลังขับรถกลับบ้านค่ะ ระหว่างทางนะคะเราก็ รับลมชมวิวนะคะ ทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมีเครื่องบินบินให้มาให้ดูตลอดนะคะ ช่วงเดินทางนะคะ แล้วก็ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะที่ฟลอริดานะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ เราเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศดีจริงๆค่ะฟลอริดาก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนจ้า สวัสดี